ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะได้ยินชัดเจนบ่
ได้ยินสดอยู่
ว่างเนาะว่างเนาะโค้งสุดท้ายเฮามื้อนี้
เลข บนโตเก้าละ
อืมค่ะ
เปลี่ยนเฉพาะเลขราง
จ้ะ
เลขรางเนี่ย เปลี่ยนอยู่แค่สองตัวเอาเลขบนตัวเก้าเลยเนาะมาบอกว่าเฮ้ยจังไหน
เว้ามาเลยค่ะเลขบนตัวเก่ากะเฮาก็เว้าให้เพิ่นลงคลิปเลยค่ะมันโค้งสุดท้ายเพิ่นจอบฟังเอา จ้ะ
เลขบนเก้าก็หนึ่ง
วิ่งไปที่9กับ1จ้า
94
94
95
95
74
74
75
75
อยากกัน64ไปก็ได้แล้ว64 94 6 ได้64แล้วก็65จะกันไว้ก็ได้
จ้ะ จ้ะ กลับหัวไว้
อืม
จ้ะ
จะกลับหัวไว้เนาะ
จ้ะ
หลักร้อยกับตัว91 179
หลักร้อยกับคงเดิมเด้อมี1มี7มี9
เน้นหนึ่งคือเก่าละ
จ้ะ
สามตัว
จ้ะ
174
174
175
175
194
194
195
195
165
165
เลขรถนะโยกที่กระจกแตก ที่เขาไปเบิ่งเขากูซากเนี่ยกูซากตึก
จ้า
เนี่ยหนึ่งเอ้ย26 267สิ267นะเนาะ
จ้า อืมค่ะ
บางคนอยาก เที่ยงเบิ่ง
จ้าค่ะ
แต่ว่าเลข เน้นคือ1 175 194 195เลขอัน
194 195 174 175บ่เน้น4หาง
แม่นแม่น
จ้ะ ค่ะ
สองตัว94 95
จ้ะ คงเดิมบ่เปลี่ยนแปลงเลขบน
เปลี่ยนแปลงครับ
จ้ะ
เลขกลาง
จ้ะ
5เด่น5กับ6ครับ
วิ่งไปที่5กับ6จ้ะ
ผมว่าเลขสองตัวนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
6กับ5นี่จังไดก็มาให้เห็นล่างนี่
แม่น
ค่ะ จ้ะ
จับคู่50
50
51
51
60
60
61
61
69 เอ้ย9เดี๋ยว69ละแมน
6 69
แล้วก็59
59จ้ะ
เปลี่ยนแค่เลขเดียวเลข10นะตัดกับ90ตัดออกนะ
ค่ะจ้ะเน้นหางไหนจ้ะเลขล่างนี่
แต่ตัวเก้าครับ50
50กับ51เตี่ย
50 51 60
จ้ะ
สามตัว
ค่ะกะจังใดก็มั่นใจว่า5กับ6นี่มาให้เห็นแท้แต่มันสิกลับกอดคอตัวใดมาแม่นบ่
นั่นแต่ว่า
จ้ะ
เลข61 60มันเลขตามผมนะ
จ้ะ ค่ะจอบฟังเด้อ FC โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้มื้อเลขออก บ่ฝันหยังบ่จ้ะฝันหยังบ่
ฝันได้สัก เรื่องฝัน ไอ้นี่ธรรมดาเล่นได้อยู่ได้กินนี่แหละได้อยู่ได้กินตลอดเลยฝันแทบทุกคืนได้กินได้ แต่ว่าถ้าเพชรเลขชุดนี้แล้วก็ ตอนเฮ็ดเลขชุดแรกแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ฝันว่า ได้กินมาตลอดว่าได้กินเป็นแรกนี่ได้กินลาบปูลาบปลาลาบอย่างว่าซั่นนะ
เลขเขาแล้วคันวาจั่งซั้นเลขเขาแล้วล่ะ
เหมือนกัน
เนาะ
เพราะว่า ตานี่ต้องตาซ้ายนี่กระพริบทุกมื้อโลดมื้อละเป็น10รอบหลายมื้อแล้วเป็น
อ้าว
4-5 มื้อแล้วเนี่ย
บ่แม่นสิถูกรางวัลที่หนึ่งซะบ่จับตัวใดไว้
สาธุ
สาธุเอาตัวกะถือว่ามื้อนี้มื้อเลขออกโค้งสุดท้ายแล้วล่ะให้สุกๆมันๆเฮงๆเด้อค่ะเซียน
ครับครับครับเอาโชคมาทุกถูกทุกคนละพวก FC เลยเนาะโชคมานำกัน
ค่ะ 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 โอเคค่ะเช่นกันขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายของคนโคราชให้ฟังอีกรอบหนึ่งจ้ะวิ่งบนฟันไปที่9กับ1คงเดิมหลักร้อยมี1มี7มี9จ้ะ แล้วก็จับคู่ให้มี4 5 9 4 9 5 7 4 7 5ยังคงเดิมค่ะกันคือ6 4 6 5เด้อจ้ะ3ตัว174 175 194 195และ165จ้ะ เน้นๆ147 175 194 195แค่นั้นจ้ะข้างล่างเนาะค่ะล่างนี่เพิ่นเปลี่ยนเด้อค่ะวิ่งไปที่5กับ6 50 51 60 61 69และ59เพิ่นให้เน้น50 51 60จ้ะอันนี้เน้นล่างสงสัยหยังตามนี้เลยค่ะ S ID Line QR Code เนาะค่ะตามนี้เลยค่ะภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วย271คนโคราชจ้ะแต่ว่าต่องวดเพิ่นให้มาแค่นี้หนึ่งเด้อจ้ะเลขต่องวด อันนี้ต่องวดเด้อค่ะเปรียบเทียบเอาเดี๋ยวให้เบิ่งต่องวดกับโค้งสุดท้าย เปรียบเทียบเอาจ้า งวดว่างหันเพิ่นก็ให้เขา6336ล่างจ้ะ วันนี้เพิ่นค่อนข้างมั่นใจล่างนี่ 5 กับ 6 จังใดก็มาให้เห็นคักๆ เพิ่นว่า พิจารณาเบิ่งค่ะ ย้ำเหมือนเดิมเด้อ ทุกคลิปทุกวิดีโอ สาวบ้านนานำมาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า เอาคลิปนี้กะบ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอให้สุผู้สุคนรวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินในกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง